ชีวิตของคนเรา มีโอกาสต้องพบกับความสูญเสียได้เสมอ เรื่อง รู้จักปรับตัวใหม่ นานมาแล้ว ยังมีอัศวินผู้หนึ่ง เมื่อย่างเข้าสู่วัยชรา ผมของเขาก็เริ่มร่วง ในที่สุด ผมก็ร่วงจนหมด จนเขากลายเป็นอัศวินศีรษะล้านไป ซึ่งทำให้เขาเป็นทุกข์ และเป็นกังวลมาก อัศวินผู้นี้จึงตัดสินใจสวมวิกผม เพื่อไม่ให้ใครรู้ว่า เขาหัวล้าน วันหนึ่ง ขณะที่อัศวินกำลังล่าสัตว์อยู่กับเพื่อนๆของเขา เกิดมีลมพัดแรงขึ้นมาในฉับพลัน ลมพัดวิกผมหลุดออกจากศีรษะอัศวิน ทำให้ทุกคนเห็นศีรษะอันปราศจากผมของเขา เพื่อนฝูงของอัศวินต่างรู้สึกขบขัน ในสิ่งที่ตนเห็น จนไม่สามารถกลั้นหัวเราะได้ แม้แต่อัศวินเองก็หัวเราะ พร้อมกับกล่าวอย่างเก้อเก้อว่า นับประสาอะไรกับวิก ผมของข้าเองแท้ๆ ยังไม่ยอมอยู่บนหัวข้าเลยเมื่ออ่านนิทานอีสปเรื่องอัศวินศีรษะล้านจบลง คุณอาจจะสงสัยว่า ผมร่วงหรือศีรษะล้าน เป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่น่าจะต้องเสียใจ หรือวิตกกังวลมากมายขนาดนั้น แต่สำหรับอัศวินผู้กล้าแล้ว ผมบนหัวของเขา ก็คือเครื่องหมายแห่งความสง่างาม และน่าเกรงขามอย่างหนึ่ง เขาจึงต้องพยายามหาวิกมาใส่ เพื่อปกปิดความบกพร่องนั้น แต่เมื่อเกิดลมพัดมาอย่างแรง จนพัดวิกผมของเขาหลุดไป เขาจึงทำใจให้ปล่อยวาง และหัวเราะขบขันตนเองไปกับเพื่อนๆของเขาได้ เช่นเดียวกันกับชีวิตของคนเรา ก็มีโอกาสต้องพบกับความสูญเสียได้เสมอ อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่างผมร่วงจนศีรษะล้าน หรือประสบปัญหาชีวิตกะทันหันและรุนแรง เช่น ไฟไหม้บ้าน ถูกฟ้องล้มละลาย เพราะเป็นหนี้สินคนอื่นจำนวนมาก หรือเป็นโรคร้ายแรง เช่น โรคมะเร็ง โรคเอดส์ ซึ่งเป็นโรคที่รักษายาก และบางโรคก็ไม่มีทางรักษาให้หายเลย หรือเกิดอุบัติเหตุจนร่างกายได้รับความทุกข์ทรมานอย่างหนัก เหมือนกับชีวิตของคริสโตเฟอร์ รีฟ เขาเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก จากบทบาทนักแสดงในภาพยนตร์เรื่องซุปเปอร์แมน อาชีพนักแสดงของเขากำลังเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวย แต่ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เขาประสบอุบัติเหตุตกจากหลังม้า ทำให้เขาคอหัก และไม่สามารถเคลื่อนไหวและหายใจได้ แต่เขาก็พยายามต่อสู้ที่จะมีชีวิตอยู่ เขารอดชีวิตจากอุบัติเหตุ แต่ก็กลายเป็นอัมพาต ขยับแขนขาไม่ได้ ในภาพยนตร์ เขาคือซูเปอร์แมนที่ต้องต่อสู้กับเหล่าร้าย แต่ในชีวิตจริง อันโหดร้าย เขาได้ต่อสู้กับจิตใจของตนเอง จนชนะด้วยการเลือกที่จะรักษาทัศนคติที่เป็นบวกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมเป็นคนโชคดีมาก ผมสามารถแถลงการณ์ต่อหน้าสภาคองเกรส ผมสามารถระดมทุน ผมสามารถสร้างความตระหนักรู้ได้ ซึ่งเป็นคำกล่าวของคริสโตเฟอร์ รีฟ เมื่อเขาไปออกรายการโทรทัศน์ ภายหลังอุบัติเหตุเพียง 10 เดือน เขายังสามารถประสบความสำเร็จได้อีก หนังสืออัตชีวประวัติของเขาติดอันดับหนังสือขายดี และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก เขาเรียกร้องให้มีเบี้ยประกันภัยสำหรับผู้ประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บขั้นร้ายแรงที่ดีกว่านี้ เพื่อผู้คนนับพันที่ได้รับอุบัติเหตุที่ไขสันหลังในประเทศสหรัฐอเมริกา รวมทั้งร่วมกับภรรยา เปิดศูนย์การเรียนรู้การดำเนินชีวิตด้วยตนเองสำหรับผู้ทุพพลภาพเป็นแห่งแรกในอเมริกา ที่เมืองช็อตฮิลล์ รัฐนิวเจอร์ซีย์ ในชื่อ Christopher and Dana Reeve Paralysis Resource Center พร้อมจัดตั้งกองทุนครอบครัวรีฟสำหรับผู้ทำการวิจัยเกี่ยวกับบุคคลที่เป็นอัมพาตรวมยอดทั้งสิ้น 22 ล้านเหรียญ จากนิทานอัศวินหัวล้าน และเรื่องราวของคริสโตเฟอร์ รีฟ จะทำให้เราได้เห็นว่า เป็นธรรมดาของชีวิต ที่คนเราต้องเจอการสูญเสียได้เสมอ อาจจะแค่ถูกแฟนบอกเลิก ถูกล้วงกระเป๋าเงินหาย รถจักรยานถูกขโมย คนที่คุณรักเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต แล้วคุณจะมีวิธีรับมือและเผชิญหน้ากับความสูญเสียนั้นอย่างไร อัศวินใช้วิธียอมรับ ปล่อยวาง และมีอารมณ์ขันไปกับมัน คริสโตเฟอร์ รีฟ ใช้วิธีการรับมือกับปัญหาด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง รวมทั้งยอมรับทัศนคติที่เป็นบวกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พระพุทธเจ้าสอนว่าให้มียาประจำตัวไว้ คือ ยาแห่งความอดทน หรือการมองดูเหตุการณ์อย่างไม่เสียใจเกินไป แล้วจะได้มีกำลังใจ ต่อสู้กับเหตุการณ์นั้นๆ คุณสามารถเลือกทุกวิธีการที่กล่าวมาในข้างต้น นำมาปรับใช้ในการรับมือกับความสูญเสีย หรือปัญหานั้นได้ทุกเมื่อ รวมทั้งเรียนรู้เพิ่มเติม ที่จะหักห้ามใจ หรือหักความคิดไม่ให้รู้สึกเสียดาย อาลัยอาวรณ์ คิดเสียว่า ของสิ่งนั้นไม่ใช่ของของตน หรือเป็นของของตน แต่มันก็ไม่เที่ยง รวมทั้งการปลงใจ ให้รู้เท่าทัน ว่าชีวิตมีขึ้นขึ้นลงลง มีทั้งทางได้และทางเสีย แม้คุณไม่ใช่อัศวิน ไม่ใช่ซุปเปอร์แมน เป็นเพียงแค่คนธรรมดา แต่ผู้เขียนก็เชื่อมั่นว่า คุณจะรับมือกับความสูญเสีย หรือปัญหาต่างๆได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เพราะมนุษย์เรามีความแตกต่างจากสัตว์อื่น ตรงที่ดวงตาทั้งสองข้างของเรา อยู่ด้านหน้าของใบหน้า ก็เพื่อให้เรามองไปข้างหน้าไม่ใช่หรือ แล้วจะมีประโยชน์อะไร ที่เราจะใช้มองกลับไปหาอดีต หรือสิ่งที่ได้สูญเสียไปแล้ว รวมทั้งเลิกสวมแว่นขยาย ที่ทำให้มองเห็นมันใหญ่กว่าความเป็นจริง อ่านโดย อิ่มเอมพิมพ์ชนก ที่มา หนังสือนิทานแห่งความสำเร็จ ภูษิตา สังสนา สวัสดีค่ะ